มันเชื่อมโยงกันอยู่มีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่าง คำสั่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยจนกระทั่งจบสูเราะห์เลย จากตอนแรกที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าอ่าอย่าล้ำหน้าอัลลอฮ์กับรอซูล อันที่สอง อย่าพูดเสียงดังต่อหน้าท่านนบี อันที่สาม อย่าเชื่อฟังข่าวของคนฟาซิกในขณะที่ท่านนบียังมีอยู่คือมันเชื่อมโยงกันอยู่เห็นไหม พอมาอันที่สี่เนี่ยอย่า เยาะเย้ยถากถางซึ่งกันและกันเพราะการกระทำนี้เป็น เป็นพฤติกรรมฟาซิก เชื่อมโยงกันยังไงกับคำสั่งที่สาม คำสั่งที่สามเนี่ยอย่าฟังข่าวคน ฟาซิก คำสั่งที่สี่เนี่ย พฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะทำให้เราเป็น ฟาซิกเห็นไหมมันเชื่อมโยงกันนี่คือความสวยงามของอัลกุรอานนะที่เราต้องต้องดูนิดนึงถ้าเราอยากจะเห็นของแบบนี้